ความสุขเนาะ ช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นมีความสุข เจอคนเยอะช่วงนั้น
แล้วช่วงไหนที่ว่าคิดว่าแย่ที่สุด
ช่วงนี้แหละแย่ที่สุด ช่วงเนี้ย
ทำไมถึงแย่ที่สุด
พอเราแก่แล้วไปไหนก็ไม่ไหว แล้วก็ไปทำงานอะไรก็ไม่ได้
ยังต้องมาเลี้ยงลูกอีกเนาะ โยมนี่ซึ่งโยมเลี้ยงลูกไม่โตเนาะ80 กว่ายังเลี้ยงลูกยังไม่โตเลย เวรกรรมของโยมเนาะ
เมื่อเวรกรรม
แล้วถ้ามีเงินคิดว่าจะเอาไปทำอะไรบ้าง
ไม่เคยคิดว่าจะมีเงิน มีแต่คิดว่าใครมาปลูกบ้านปลูกกระต๊อบให้อยู่ให้ดีๆแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็
ปลูกกระต๊อบเหรอ
สบายใจมันสังกะสีมันรั่วหมดสัง รั่วหมดเลยอ่ะ เอกดานก็ผูกไปมอดมันก็กิน เอาไอ้นั่นน่ะเอายางมาสี่เส้นมาลองแล้วก็เอาแผ่นไอ้นั่น วาง
นี่อยู่กี่คน เล็กๆเนี่ย
เนี่ยอยู่เนี่ย คนนี้คนเล็กเนี่ย คนที่สามไปอยู่โรงพยาบาลยังไม่มาเลยสี่วันแล้วเนี่ยสี่คืนแล้วเนี่ย
แล้วเงินที่ไหนไปใช้
ก็ไม่ได้ใช้เลยไม่มีเงินไป ไม่มีเงินก็ยังไม่ไปเลย ก็บอกว่ายังพูดกับคนที่ไปนอนบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูลูกสักหน่อยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตั้ง4 คืนแล้วมันยังไม่กลับเลยหรือว่า
ไปเกี่ยวกับโรคอะไร
ค่ะ
เป็นโรคอะไรที่ไปลูกชาย
เป็นโรคไอ้เนี่ยไอ้
อ๋อถุงลมโป่ง
ถุงลมอ่ะแล้วก็ไอ้ปอดหายใจไม่ออก
ในอย่างเงี้ย
เรียกรถพยาบาลมารับนะ เพราะให้เขาไปคนเดียว
เรื่อง
โยมไม่ได้ไปบอกโยมเหนื่อยไม่บอกมันไป
น่าจะสูบบุหรี่เยอะ เดี๋ยวดูบ้านให้ดูโอ้อยากได้กระต๊อบใหม่เหรอเดี๋ยวดูดิ
อยากได้กระสอบสักหลัง
ไม่อะไรโยมนั่งได้แหละไม่ต้องลุกนั่งเดี๋ยวเหนื่อย อ่ะ เดี๋ยวถ่ายดูนี่บ้าน นี่เสาก็เอียงมาแล้ว นี่เสาเอียงเท ดูเข้าไปในสภาพ
เนี่ย นี่แหละค่ะ
นอนกันกี่คนเนี่ยอย่างนี้ นี่เหรอ
เนี่ยละพังหมดแล้วเสาก็เอ็นหมดแล้ว
เนี่ย3 คนอยู่งี้เหรอ
จ้ะ
โอ้โห ดูหน้าตาก็ดีนะลูกชาย
เนี่ยคนเล็กนะคะ
เป็นดาราได้เลยเนี่ย แต่ว่าสมองช้า ใช่ไหม
เกี่ยวครับ หายแล้วครับ ไม่เป็นไรแล้วครับหลวงพ่อ
หายแล้วนี่ครับผม
เขาไม่ค่อยจะรู้เหมือนสติพวก
อ๋
คน
อ
ทั่วไป
โอเคโอเคเอามานี่มารับทราบแล้ว เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย เอาไปส่งเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้บ้าใช่หน่อยคนพาไปเนี่ยบ้าสุดท้ายหมอจับคนพาไปก็มี คนป่วยครับพูดมีเหตุผลกว่าอีก อ้าวนั่ง แล้วคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าทำกระต๊อบใหม่
ค่ะ
คิดว่าต้องทำเท่าไหร่ถ้าทำใช้ก็
ไม่ทราบค่ะ
10,000 20,000พอไหม
ไม่ทราบว่าเขาเท่าไหร่
ก็คือต้องการทำเป็นมุ
ไม่เคยถาม
งสังกะสีหรือใหม่
สังกะส
ทำให้มันโป่งขึ้นหน่อยให้มันสูงขึ้น
ี
อย่างนั้นเหรอหรือยังไง
ก็เปลี่ยนสังกะสีค่ะ
ไม่ใช่เปลี่ยนมันต้องตั้งเสาใหม่มันเอียงแล้วไง
ค่ะเสาก็ใช้ไม่ได้ผุหมด
แล้วมีช่าง
จะล้มเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
ไหมแถวนี้
ค่ะ
มีช่างไหม
ฮะ
มีช่างไหมแถวนี้มีช่างไหม
มีกล้องไหม
ช่าง
ช่างมี ช่างเนาะ
เออ
ใครรู้จักไหมล่ะ
รู้จักแฟน
อ๋อนี่นะแฟนเขา
แฟนก็ทำบ้านอยู่
เดี๋ยว
จ้ะ
อันนี้ถ้าทำก็ต้องรื้อใหม่เลยตั้งเสาใหม่ แล้วก็ ถ้าทำชั้นลอยหรือว่าจะอยู่กับพื้น
อยู่อย่างเงี้ยอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยอยู่มันอยู่ไปเอออีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว อย่าไปเอาอะไรดีเลย
เดี๋ยวจะมาให้โยมเลือก ระหว่างเอาเงินไว้ใช้กับเอาเงินทำกระต๊อบเลือกเอาอะไร
เอาเงินทำกระต๊อบ กระต๊อบให้อยู่
ก็ให้โยมไป40,000เผื่อไว้ ทำกระต๊อบด้วยเก็บไว้ใช้ด้วยนะ เพราะกระต๊อบนี้ไม่น่าเกิน20,000ก็เสร็จแล้ว
ไม่รู้เสียไม่บอก
เอาช่างมาบอกไหมล่ะ
อ๋อไม่เกินหรอก
เออใช่ทำพออยู่
ตมาเป็นช่างอยู่แล้ว
นี่เอาตีเสาแล้วก็บำรุงให้พออยู่ได้กันแดดกันฝนเนาะอันนี้ก็บุญแล้ว
เอาไปคิดเอานี่ให้ไป40,000 เก็บไว้
คุณยายจ๋า กับขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
เก็บไว้
ขอบคุณเจ้าคุณ
ขอบคุณนะคะขอให้ สมเร็จสมเป็นพระอรหันต์ต่อไปนะคะ
สาธุ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
เก็บไว้ใช้ด้วย แล้วเอาไปทำบ้านได้ด้วยนะ พออยู่หรอกไม่เกิน20,000ให้
ขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะ
ต่อไปหัดพุทโธ หัดนั่งกำหนดพุทโธ
นั่งพุทโธพุทโธก็สวดมนต์มั่ง สวดมนต์ ของ อะไรนะของหลวงพ่อพุทธจารย์โต แล้วก็นั่นแหละ
สวดเป็นเหรอ
ก็ต้องดูหนังสือค่ะ
ชยากตานชดาเนี่ยนะ
ค่ะต้องดูหนังสือถ้าท่องเปล่าๆไม่ได้จำไม่ได้ ต้องดูหนังสือนะคะ
อะไรก็ได้ท่องไม่บทไหนก็ได้ และหัด นั่งพุทโธหรือนอนกำหนดดูลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้แล้วก็ กำหนดอยู่ที่ลมหายใจไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นถ้าเราดูลมหายใจความทุกข์มันจะหายไปชั่วขณะหนึ่งแต่พอเราไปอยู่กับเรื่องความทุกข์ก็เกิดอีกแต่พอเราดูลมความทุกข์นั้นก็ดับอีก หรือเราอยู่กับองค์บริกรรมพุทโธพุทโธอยู่กับอารมณ์ไหนมันก็เป็น อารมณ์จิตนั้น
คือ
มันมาอยู่ที่เราว่า
ไม่ เคยคิดยังไงเลยไปปล่อยตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่เคยจะคิดว่าเนี่ยที่เป็นกระต๊อบเนี่ยบนมันรั่ว แล้วก็คิดว่า แต่คิดถึงหลวงพ่อนั้นได้ยินมาตั้งนานแล้วไปตลาดเขาบอกหลวงพ่อเขาบอกใจดีเขามาซื้อของนั่นน่ะ เป็นกายทิพย์ด้วยเขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็ผิวพรรณของท่านนี่โอ้โหสวยมาก สักวันหนึ่ง ก็ต้องเจอหลวงพ่อ โยมพูดอย่างนี้นะที่ไปเที่ยวตลาดไปซื้อของซื้ออะไรไปอย่างเงี้ย ไปกดเงินคนแก่ใช้อะ ถึงเดือนไปกดเงินคนแก่ใช้อะก็ได้กินกับลูกเนี่ยเงินคนแก่ เขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อผิวพรรณสวยนะ สักวันหนึ่งเราก็ต้องเห็นหลวงพ่อ โยมบอกสักวันเราต้องเห็นหลวงพ่อ
สุดท้ายก็เห็นเนาะ
ก็เพิ่งจะเห็นแหละค่ะ
เอาวิทยุมา
เพิ่งจะเห็น
ให้ฟังธรรมะไปด้วยนะต่อไป มีไฟฟ้าไหมที่บ้าน
ไม่มีไฟฟ้าตัดแล้วก็ต่อไม่ได้เขา